สภาผู้แทนราษฎรก็มีมติเสียงข้างมาก สามร้อย เสียง รับหลักการร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม ฉบับที่คุณวรชัยเหมะ สสสมุทรปราการพรรคเพื่อไทยกับคณะเป็นผู้เสนอนะคะ แต่กว่าที่จะถึงชั้นในรับหลักการได้เนี่ย ก็ต้องใช้เวลาพิจารณานานถึงข้ามวันข้ามคืน แล้วก็รวมไป รวมชั่วโมงเนี่ยจำนวน สิบหก ชั่วโมง เจ็ด นาทีด้วยกันนะคะ ซึ่งในเนื้อหาสาระเนี่ยถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้มีการลงลึกในรายละเอียดของ รายละเอียดแต่ละบรรทัดใน ร่างพระราชบัญญัตินี้นะคะ แต่ว่าเราก็สามารถจับสัญญาณได้ว่าการเล่นเกมทางการเมืองทั้งสองฝั่งทั้งประชาธิปัตย์และเพื่อไทยเองเนี่ยก็พยายามที่จะทั้งรุกและรับและยื้อแล้วก็ฉุดกันไปกันมาก็ในไม้เด็ดท้ายสุดเนี่ย ที่มันจะรู้สึกว่าจะเป็นการใช้มุกซ้ำก็คือในการขอนับองค์ประชุมที่ถือว่าประชาธิปัตย์เนี่ยพลาดในสิ่งตรงนี้มากทำให้พรรคเพื่อไทยที่รู้แกวกันอยู่แล้วเนี่ยก็เสนอให้มีการปิดการอภิปรายเพื่อเป็นการ ต่อสู้ในกลเกมกันในสภาแต่ถึงแม้ว่าเกมในสภายกแรกเนี่ยทางพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยจะ พ่ายแพ้แหละเพราะว่ามีเสียงน้อยกว่าเนี่ยแต่ว่าอีกมุมหนึ่งในส่วนของกลุ่มมวลชนที่เขา คัดค้านก็มีปฏิกิริยา จากที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดว่ารัฐบาลก็มีความเกรงกลัวถึงขั้นที่ต้องออกประกาศพระราชบัญญัติความมั่นคงมาควบคุมสถานการณ์เลยทีเดียว
แต่ในส่วนของ มวลชนเองหรือว่าเกมนอกสภาของพรรคประชาธิปัตย์และมวลชนหลายๆกลุ่มเองก็ถือว่าแพ้ในยกแรกเช่นเดียวกัน
ค่ะ
เพราะว่าในส่วนของมวลชนนอกสภามีการระดมคนตั้งแต่วันที่สี่สิงหามีการชุมนุมกันที่สวนลุมโดยกองทัพประชาชน
ค่ะ
โค่นระบอบทักษิณ โดยกลุ่มต่างๆไม่ว่าจะเป็นกลุ่มหน้ากากขาวกลุ่มคนไทยหัวใจรักชาติกลุ่ม เสอ้ายเก่า
ค่ะ
อ่าต่างระดมคนเพื่อ ปลุกปั่นใช่ว่าปลุกปลุกปั่นอ่าเพื่อให้มาต่อต้านรัฐบาลแล้วก็ในส่วนของพรบนิรโทษกรรมแต่ก็ถือว่าจากวันที่สี่จนดีเดย์ถึงวันที่เจ็ด
ค่ะ
ที่มีการคาดการณ์กันว่าอาจจะเกิดความรุนแรงเพราะว่าอาจจะมีมวลชนเข้ามาจำนวนมากแต่ในที่สุดแล้วทุกอย่างก็ผิดคาดกับกับตาลปัตรไม่เกิดขึ้นเพราะโดยส่วนตัวมวลชนเอง
ไม่ได้เกิดขึ้น ค่ะ
มาจำนวนไม่มากเท่าที่ควรอย่างที่หลายๆฝ่ายประเมินกันไว้โดยการเปิดเวทีผ่าความจริงในวันที่หก ตั้งแต่ช่วงหัวค่ำจนถึงเช้าของวันที่เจ็ด
แล้วก็ได้พาบรรดาแม่ยกเข้ามา ส่งสสเข้าถึงสภา
อ่าเรียกได้ว่าเดินมาตั้งแต่แยกอุรุพงษ์ถึง เกือบหน้าสภาเลยอืม
ค่ะ
แต่จุดนี้เองก็ก็เหมือนกับว่ารัฐบาลในส่วนรัฐบาลเองก็ได้ตั้งรับไว้หลายๆชั้นแล้ว
ค่ะ
ก็เลยดูเหมือนว่าในส่วนของนอกสภาเองก็ยังไม่ได้ผลในส่วนของการนำมวลชนเพื่อมากดดันรัฐบาลให้ถอนร่างนี้ออกไป
อืมค่ะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคือมวลชนเองเนี่ย ในส่วนของประชาธิปัตย์หรือว่าทางอปสเนี่ยก็ยังคงตั้งรับกันไว้อยู่เพราะเกมในสภาในการพิจารณาร่างตรงนี้มันยังไม่จบมันต้องไปว่ากันต่อในชั้นของกรรมาธิการในวันนี้เช่นกันนะคะก็มีการตั้งคณะกรรมาธิการจำนวนสามการคนเพื่อที่จะให้มีการปรับเปลี่ยนถ้อยคำในตัวเนื้อหาสาระเนี่ยเพื่อไม่ให้มันมีความสุดโต่งหรือว่าสุดซอยมากเกินไปกฎหมายมือหนึ่งนักกฎหมายมือหนึ่งเข้ามาร่วมเพราะเพื่อที่จะได้มีการพิจารณาทุกถ้อยคำทุกบรรทัดไม่ให้มันมีการโยงใยไปถึงกลุ่มบุคคลภายนอกที่เขาได้มีการตั้งประเด็นว่าจะเป็นหนึ่งในหลายๆคนที่ได้รับการล้างความผิดในนั้นด้วยค่ะ
เด็ดมาเลยทีเดียว แต่เชื่อว่าเกมในสภายังยังไงท้ายสุดแล้วก็ต้องตกเป็นของเพื่อไทยหรือรัฐบาลอยู่ดีเพราะว่าคุมเสียงข้างมาก
ใช่ ทีนี้มวลชน
เกมต่อไปต้องดูที่มวลชนกันดีกว่าเพราะว่าหลังจากนี้ไป
ค่ะ
ในส่วนของกองทัพประชาชนเองก็ยังปักหลักอยู่ที่สวนลุมพินีและก็ยังมีการปราศัยทุกวันมีมวลชนเข้ามาฟังทุกวันก็จุดนี้เองอาจจะเป็นจุดที่ประชาธิปัตย์อาจจะมองว่าพยายามทำให้มวลชนเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าระยะเวลา จากนี้ไป ก็คงใช้เวลาก็สองสามเดือน
ใช่
ก็ถึงวาระสาม
ใช่
อ่าและในส่วนของคุณสุเทพเองก็ได้ประกาศ ก่อนเข้ามาพิจารณากฎหมายนิรโทษกรรมเมื่อวานนี้ ที่ประชาชนเดินมาส่งว่าให้ประชาชนกลับบ้านออมแรงไว้ก่อนและคอยติดตามและส่วนพรรคประชาธิปัตย์เองก็จะคอยชี้แจงประชาชนว่าความคืบหน้าเป็นอย่างไรและถ้าเผื่อในที่สุดแล้วถ้าเข้าสู่วาระสามค่อยมาสู้เต็มกำลัง
ค่ะ